อะไรนี่ลูก ฮะ กัดขาดหมดเลย ฮะมันคืออะไรลูก กัดโชว์เลยเหรอ หนูกัดอย่างนี้เลยเหรอฮะหนูเป็นคนกัดใช่ไหมเศรษฐี ดี โชคดีโชคดีครับ จ๋าลูกโอ้อันนี้ก็อ้อนจัง พี่โชคดีนี่อ้อนแม่จังเลย อันนั้นก็เล่นไรเนี่ย เอ๊ะ อุตส่าห์ซ่อนไว้แล้ว ใช่ของเล่น เสียงท้องใครร้อง น้องดีเหรอลูกน้องดีท้องร้องเหรอลูก เอา รวยเงิน เอา หัวฟาด รวยทองว่าไงรวยทอง แย่งซีนเพื่อนตลอดเลยเศรษฐีนี่ฮะ ฮะ พี่โชคดี พี่โชคดีเป็นไรลูก ฮะ พี่โชคดียังง่วงอยู่เหรอลูก โชคดีง่วงอยู่นะ ใช่ปะ น้องดีง่วงเหรอลูก วันนี้เป็นไงบ้างน้องดีนอนกับน้อง น้องดื้อแบบนี้ไหมลูกหรือว่าน้องนอน น้องดียังนอนไม่อิ่มเลยลูก ใช่เปล่า น้องดียังนอนไม่อิ่มเลยครับแม่ครับ จ้าลูกโอ้อ้อนแม่ อ้อนแม่ มาขึงใส่กันทำไมเนี่ย ฮะ รวยทองทำอะไร เอ้า โชคดี เอ้ยจะกัดกางเกงแม่ โอ้ยรวยทอง ทองมานี่หนูจะวิ่งไปไหน น้องไปไหนแล้วลูก ทอง รวยทอง ทองมาหาแม่มาลูกไหม รวยทองตกใจวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย รวยทองมาหาแม่มาลูกมาทองเอ้ย ทองเอ้ย ทองมาหาแม่มาลูก